สวัสดีครับ พร้อมจะชนะในโลกออนไลน์กันหรือยัง วันนี้เราจะมาหยุดนิ้วโป้งเจ้าปัญหาไปพร้อมกัน รู้ไหมครับว่าศัตรูตัวร้ายที่สุดในโลกออนไลน์คืออะไร ไม่ใช่คู่แข่งนะ แต่เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวลูกค้าเรามากๆเลย ใช่เลยก็คือ นิ้วโป้งของเขานั่นเองครับ ในยุคที่คอนเทนต์มันเยอะแยะไปหมดเนี่ย นิ้วโป้งนี่แหละ ตัวตัดสินเลย เรามีเวลาแค่ สาม วินาทีเท่านั้นนะ ที่จะหยุดนิ้วโป้งไม่ให้เขาเลื่อนผ่านโพสต์ของเราไป คือถ้าเราไม่ผ่านด่าน สาม วิแรกเนี่ยนะ ต่อให้คอนเทนต์จะดีแค่ไหน ก็ไม่มีใครเห็นครับ เอาละวันนี้เราจะมาดูอาวุธลับที่จะเอาชนะสงคราม สาม วิกัน นั่นก็คือเทคนิค Hook and Value ครับ สเต็ปแรกเลยนะ ต้องสร้าง hook หรือที่ผมเรียกว่าตะขอเกี่ยวใจ ให้มันทรงพลังพอที่จะหยุดนิ้วให้ได้ สูตรแรกเลยคือ Listicle Hook คนเราเนี่ยชอบตัวเลขครับ เพราะมันดูง่ายเข้าใจเร็ว มาดูตัวอย่างกัน เนี่ย เห็นความต่างไหมครับ อันขวามันเจาะจงกว่าเยอะเลย แล้วก็ชวนให้อยากรู้จนต้องหยุดดู โอเค สูตรที่ สอง Curiosity Hook ครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยขี้สงสัยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดูสิครับ อันซ้ายเหมือนขายของตรงๆ แต่อันขวานี่สิทำให้คนคิดว่า เฮ้ย มันคืออะไรวะ ต้องรู้ให้ได้ มาถึงสูตร สาม ครับ Problem Agitate Hook อันนี้คือการตั้งคำถามจี้ใจดำหรือไปขยี้จุดที่เขาเจ็บอยู่พอดีเลย อันซ้ายเนี่ยคนเลื่อนผ่านแน่นอน แต่อันขวาเนี่ยสิ มันเหมือนพูดแทนใจ พูดถึงปัญหาจริง ๆ ที่เขาเจออยู่ หัวใจสำคัญของ hook ที่ดีเลยนะ คือมันต้องทำให้คนอ่านรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเรื่องของเรานี่หว่า แต่เดี๋ยวก่อน hook ดีอย่างเดียวไม่พอ พอเกี่ยวเขามาได้แล้ว เราต้องส่งมอบคุณค่าด้วย ไม่งั้นจบที่clickbait เลย แล้วคุณค่าในที่นี้ไม่ใช่การขายของนะ แต่เป็นการให้สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออ ได้อะไรใหม่ ๆ กลับไป ทีนี้เรามาดูโครงสร้างทั้งหมดกันเลยว่า จะส่งมอบคุณค่าที่ว่าเนี่ยยังไง ตั้งแต่ hook ยัน call to action โอเค มาดูตัวอย่างจริงกันให้เห็นภาพชัดๆ เลย สมมุติกลุ่มเป้าหมายคือคุณแม่หลังคลอดที่อยากลดพุง เปิดด้วย hook โดนๆเลยครับ เจาะจงสุดๆ สร้างความสงสัย แถมยังจี้ใจดำอีก ต่อมาคือ Step Empathy ครับ คือต้องแสดงให้เขารู้ว่าเราเข้าใจนะว่ามันเหนื่อย มันไม่มีเวลา แล้วก็ส่งมอบ value เลย ให้เคล็ดลับง่ายๆ ที่เขาเอาไปทำตามได้ทันที เนี่ยแหละครับคือ small win ปิดท้ายด้วย soft C T A ครับ เป็นการชวนแบบนุ่มนวล ไม่ได้จะขายของแต่เสนอความช่วยเหลือเพิ่มเติม จำประโยคนี้ไว้เลยนะครับ hook เนี่ยซื้อได้แค่ สาม วินาที แต่ value เนี่ยซื้อใจไปตลอดกาล ทั้งหมดนี่แหละครับ คือการเปลี่ยนตัวเองจากเซลส์แมนน่ารำคาญ ให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ใครๆ ก็อยากติดตาม เอาละถึงเวลาทำการบ้านกันแล้ว ลองเขียน hook สาม แบบตามสูตรวันนี้ดูสิครับสำหรับลูกค้าในฝันของเราเลย